เอายัง สวัสดีจ้า วันนี้นะคะ โยมีรถมาเข้าใหม่แนะนำนะคะ คันนี้บอกเลยว่าใครที่ชอบแบรนด์มิตซูนะคะ แบบเท่ๆแบบนี้แนะนำเป็นคันนี้เลยเพิ่งเข้ามานะคะ เป็น MITSU TRITON นะคะ เครื่อง สองจุดห้า นะคะ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ บอกเลยว่าคันนี้สวยมากนะ กระจังหน้านะคะ สีเทานะคะนี่เขาเรียกว่าสีเทานะคะ ตัวรถสีดำนะคะ พร้อมไฟโปรเจคเตอร์ด้านหน้านะคะ สวยงามมาก และพิเศษคันนี้ให้อะไรบ้าง นี่ใหม่ๆเลย ให้ล้อแม็กนะคะ แม็กพอล้อเวลนะคะ เวลนะคะสี่ล้อเลยนะคะ บอกว่าสวยเท่หล่อมากเลยนะคะ คันนี้ได้สีดำได้ล้อทุกอย่างจัดให้เต็มเลยนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมค่ะ ออกไปก็ขี่ได้เลย บอกว่าภายในก็สวยมากเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ โอ้ ลองนั่งนิดนึงนะ อ้าวลองนั่งนิดนึง ว่าจะนับหน่วยสิบร้อยพันคันนี้นะคะ ไปใกล้ๆเลย ไปใกล้ๆเลย ไมล์วิ่ง หกพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเอง โอ้โห รถปียี่สิบเอ็ด อันนี้ซื้อไปจอดเลยใช่ไหมเนี่ย บอกว่าสุดยอดจริงๆนะคะ ใครที่อยากได้คันนี้นะคะ ซื้อใหม่เหมือนป้ายแดงจริงๆเลยนะ ไมล์วิ่ง หกพัน โลนะคะ สภาพกริบกริบเลยนะคะเพิ่งเข้าเลยกันนะคะ วันนี้รถเพิ่งเข้าเลย มาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะจ๊ะกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยคันนี้ บอกว่าพิเศษมากๆเลย นี่ รถมากเลยอ่ะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ไมล์วิ่ง หกพัน โลแถมได้ที่สำคัญคือได้ล้อนะคะล้อเวลนะเรียบร้อยเลย ไม่ต้องแต่งเติมอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ ไฟตาโปรเจคเตอร์มาเต็มเลยนะ ใครที่อยากได้สวยๆใหม่ๆแบบนี้นะ โทรหาเราที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ บอกเบอร์เบอร์ด้านล่างได้เลยนะจ๊ะ บอกเลยว่ารถไม่ดีที่นี่ไม่ขายนะคะ สมชายสุดยอดจริงๆค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ทำไมต้องเลือกซื้อรถมือสองกับบริษัทสมชายคาร์เซ็นเตอร์ เพราะเรามีรถให้เลือกกว่า สามร้อยคันเซ็นไฟแนนซ์ให้ฟรี และส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านทั่วไทย เรามีศูนย์ซ่อมมาตรฐานครบวงจรพร้อมช่างผู้เชี่ยวชาญ รถทุกคันทดลองขับฟรี เปิดให้บริการมากกว่า สี่สิบ ปี รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย